สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะที่จะเอาเจ้า glythronax นะครับไปไฮบริดเนาะเป็นตัวม่วงวิบวับนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้าตาของเจ้า glythronax กันก่อนดีกว่านะครับนี่ก็คือร่าง max ของเจ้า glythronax เนาะ ซึ่งพี่ก็ทำคลิป level max ไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เขาก็จะไปผสมกับเจ้า glyptodon นะเป็นตัวสัตว์โลกล้านปีหรือเจ้าตัวนิ่มนั่นเองนะครับกระดองเขาก็สวยงามเลยเช่นกันพี่ก็เคยทำคลิป level max ของเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะ โอเคก็เดี๋ยวได้เวลาบอกลาทั้ง2ตัวนะครับเพื่อจะไปเป็นตัวที่เก่งขึ้นนะครับ มันก็จะไปผสมกันออกมาเป็นเจ้า glythronax นะครับ status ร่าง max ของเขาก็สมส่วนนะทั้งพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตี เดี๋ยวก็ไปเริ่มต้นที่เจ้า glythronax กันเลยด้วยกันเนาะ โอเคฟิลกันเลยดีกว่าได้เวลาไปเป็นร่างม่วงวิบวับแล้ว ใช้500 DNA ม่วงนะครับ80เงินเขียวในการเร่งทีเดียวจะติดไหม ติดนะครับมาแล้วโอเค มาแล้วนะครับเจ้า glythronax นะครับนี่ เยี่ยมเลย มันก็จะคล้ายๆกับเจ้าทีเล็กมีกระดองนะเนี่ย ทีเล็กมีกระดองที่หัวแล้วก็มีกระดองที่หลังด้วยนะ ติดตั้งกันเลยเอาตรงไหนดีมีที่ว่างมีที่ว่างตรงนี้ โอเคเดี๋ยวติดตั้งตรงนี้เลย ปั๊บ โอเคต่อไปก็ใช้ DNA ม่วงในการซื้อเขาได้แล้วนะ จุดเด่นของเขาน่าจะอยู่ที่ กระดองที่หลังนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ก็เข้าไปดูเขากันเลยดีกว่า ก็กินอาหารไม่มากนะ ก็เดี๋ยวพาเขากินเลย ฟาบ ลักษณะแอนิเมชันคล้ายๆเจ้าทีเล็กเลยนะครับลักษณะการกินนี่ โอเค เจ้าทีเล็กมีกระดองนั่นแหละนะครับรู้สึกมีกระดองที่หัวด้วยนะนี่คือร่างแรกของเขานะครับไปดูร่าง2ร่าง2เห็นเป็นเงาๆนะน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงน่าจะเปลี่ยนแปลงแค่สีร่าง3ก็เช่นกัน ร่าง4ดูเหมือนที่หลังเขาจะมีหนามนะ โอเค ในอนาคตเดี๋ยวเป็นร่างแม็กแน่นอน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวก็พาเขาไปลงสนามต่อสู้กันเลยดีกว่ามีภารกิจ ประจำวัน โอเคแล้วก็รับ season pass ใกล้จะหมดแล้วนะ season pass โอเคเดี๋ยวพาเขาลงสนามต่อสู้ก็มีแพ็คใต้น้ำแพ็คเงินเขียว ดูแล้วน่าจะเป็นแพ็คเงินเขียวนะครับ ถ้าชนะก็จะได้เงินเขียวมาเบ็ดเสร็จทั้งหมด200เงินเขียวนะ โอเคสู้3รอบมา อ่ะรอบแรกน่าจะได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยดีกว่าว่าเจ้า glythronax เนี่ยอยู่ในระดับไหนในสวนของพี่นะยังไม่เจอนะเนี่ยเฮ้ยยังไม่เจออีกเหรอยังไม่เจออีกนะเฮ้ยมันอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอเจ้ากอโก้ไปแล้วอโลล่างปลานี่ไงโอ้โหอยู่หลังเจ้าอโลล่างปลาอยู่หลังเจ้าเล็กซี่ด้วยนะโอ้โหเป็นตัวม่วงวิบวับที่อ่อนสุดเลยนะเนี่ยเอาจริงๆตอนแรกนึกว่าแค่อโลล่างปลาจัดพี่ใหญ่ลงไปแบก2ตัวแล้วก็พระเอกของเรามันพลังอ่อนกว่าเจ้าอโลล่างปลาด้วยเนาะมาแต่ยังไงก็ต้องแข็งลงแหละมาดูซิพี่ใหญ่จะแบกไหวไหมอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จก่อนเลยของเขามี2แต้มแล้วตีมา2เลยนะไม่กักอย่างนี้ดีดีเดี๋ยวรอบต่อไปเราก็ขอป้องกัน2ต้องป้องกันสะสมแต้มไว้ก่อนไปของเขา2แต้มตีอีกตีอีกตีมาแค่1โอเคสละชีวิตเลยละกันชาร์จ4เขาป้องกัน1รอบนี้มี3แต้มแล้วไม่ตีเหรอเข้าสู่ไหมเนี่ยขอชาร์จ4ป้องกัน4ดูดิโหป้องกันเอาไปชาร์จ1กลายเป็น5โหลูกนี้น่าจะตีไปแล้วเขาก็ตีมา5นะครับเราก็นอนไปไม่เป็นไรเรายังมีพี่ใหญ่อีก1ตัวแต่ก็ต้องแบกและส่งแต้มให้ถึงน้องด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ก็จัดเลยแล้วก็ป้องกันต้อง3เลยอ่ะแล้วก็ชาร์จไป3แต้มไปนอนซะเรียบร้อยตัวที่2ก็ขอให้เขาตีเลยอย่ากักเลยนะ4แต้มมา4นะครับเข้าเรา1อย่างนี้ได้อยู่สำหรับเจ้าตัวนี้เราก็จัด3แต้มแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนไหมป้องกัน3ไปเลย โอเคไป3แต้มไป นอนโอเค ตัวสุดท้ายตัวกินพืชแพ้ทางเรา มี4ตีไหม4ตีมา4เลย โอเคตีมา4นะครับ ไม่เป็นไรยังยืนอยู่ได้เดี๋ยวเราก็จัดแค่1แล้วก็ชาร์จ3ส่งต่อไป1แต้มไปตอด หน่อยครึ่งหลอดไป ตอนนี้เขามี4ใส่มา4เลยไหม อ้าวไม่ใส่ เราก็ขอชาร์จ4โจมตีแค่1พอแล้วก็ป้องกันไป ป้องกัน2ไม่เข้าไม่เป็นไร ตอนนี้เขามี6ตีเท่าไหร่อ่ะ ตีมา4นะครับ เหลือ2ไม่เป็นไรพี่ใหญ่นอนไป เดี๋ยวเจ้า glythronax จัดการเองแถมมี8แต้มด้วยเขาเหลือ2จัดเลยครับถ้าไม่ตาย ไป เข้า6คำราม แล้วก็กัดฟับ เรียบร้อยครับโอเคชนะไปอย่างสวยงามนะ ได้ใช้ท่าไม้ตายซะด้วย รับ DNA ม่วง50ครับไปต่อกันรอบที่2โอ้มีครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยนะ เราก็จะต้องใช้เจ้านก ทาเปนั่นแหละ แล้วก็ ต้องพี่ใหญ่ 1ตัวแล้วก็เป็น พี่ใหญ่เจน2เลยแล้วกันไหม หรือว่านกดี เอาพี่ใหญ่ เจน2นี่แหละ โอเคมา รอบที่2มีตัวครึ่งบกครึ่งน้ำด้วย เราก็ขอชาร์จก่อนเลยอย่างเงี้ย ของเขา มี2แต้ม แล้วเปลี่ยนตัว แล้วตีไหม ไม่ตี เราก็ขอป้องกัน2ชาร์จ1ของเขามี3ยังไง โอ้โหไม่ตีเลยเหรอ อ่ะสละชีวิตแล้วชาร์จ4เลย ตอนนี้เขามี6แล้ว ตีมา6อย่ากัก โอเคตีมา6นะครับ นกทาเปเรานอนไป พี่ใหญ่เจน1ลงมาต้องจัด3แต้ม 3ป้องกันก็ต้อง3นะเนี่ย ป้องกัน3แล้วก็ชาร์จไป3แต้มไปนอน ก่อน โอเค อินโดมินัสเล็ก gen 2นะครับ แล้วเขาจะทำอะไร เปลี่ยนตัวเหลือ3ตีไหม3นี้ ไม่ตีเลยเหรอ อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเราขอเปลี่ยน gen 2มาแท้ง โอเค แล้วก็ขอชาร์จหมดที่เหลือโจมตีเพราะว่า gen 1มันโจมตีแรงกว่านะอันนี้ไว้เก็บแต้มก่อน ตอนนี้เขามี5ตีให้หมดนะ โอ้โหแล้วโจมตี4เลือดมันก็เยอะด้วย เราต้องโจมตี โอ้โหต้อง5แต้มอะ ถ้ามันเก็บไปชาร์จนี่เราแพ้เลยนะแล้วป้องกันไป เข้า4แต้มดีนะมันเอามาป้องกันถ้ามันเอาไปชาร์จนะ เรียบร้อยเราแพ้อินโดมินัสเล็ก gen 2มาตีมาเลยนะ4โอเคมันตีมา4นะครับ เอ้ยชนะไปรอบนี้โอ้โหตึงนะเนี่ย ไปนอน4แต้มฟับโอ้โหรอบนี้ ถ้าเมื่อกี้มันเอาไปชาร์จนี่เราแพ้เลยนะโอเค โอ้โห รับ DNA ม่วง50ครับไปต่อกันรอบสุดท้าย ตัวสุดท้ายโจมตีแรงอ่ะ เราเอาเจ้ากิก้าไปแท้งก่อน กิก้าเจน2กิก้า อ่ะนี่ แล้วก็จัด พี่ใหญ่ไป2ตัวเลยไหมเจน1อ่ะ โอเค ไป อย่างนี้แหละ กิก้า ต้องป้องกันเขานะเขาเปลี่ยนมาแล้วตีแล้วเรานอนเลยป้องกันไว้ก่อน ของเขา2แต้ม เปลี่ยนไหม ถ้าเปลี่ยนก็เป็นไปตามแผนแล้วตีเลยนะตีเลย ตีเลย โอเคตีเลยครับ ไม่เข้า เราขอป้องกัน2ต่อ ตอนนี้เขามี2ตีอีกมาตีมา2เยี่ยม โอเค เราสละชีวิตแล้วชาร์จ3อ่ะคราวนี้ตีมาเลย3มาเลยมา อ้าวไม่ตีเหรอ ชาร์จ4โจมตี3ไป เข้า1แต้มได้ตอด นิดหนึ่ง โอเค ตอนนี้เขามี5แล้ว5แล้ว ตีมา5นะครับ เยี่ยมไม่เป็นไรนอนไป พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ gen 1ลงมาตัวนี้ก็3แต้มน่าจะพอแล้วก็ต้องป้องกัน3ชาร์จไป3แต้มไป นอนซะรอบนี้ชิวๆตัวที่2มี4ตีมา4มา โอเคตีมา4โหรอบนี้ชิวจัดเลย ตัวนี้ก็จัดไปเลยครับ3แต้ม แล้วก็ชาร์จไป3แต้มไป นอนซะ ตัวสุดท้ายจะตีเท่าไหร่ก็ตีมาเรายังเหลืออีก1ตัว ตีมา3นะครับ แหมทำกักไว้1เนาะ โอเคครับพี่ใหญ่ตัวสุดท้ายลงมา มี7แต้ม ใส่เลยสิครับ7แต้มไป เข้า6ไปกระโดด ฟาบ ปั๊บเรียบร้อยชนะไปนะครับทั้ง3รอบของการตีแพ็คเงินเขียว รับซองกันเลย ได้เงินเขียวทั้งหมดก็200ช่ำๆกันไปเลย แต้ม JW 65 เนาะ แล้วก็ ไปรับภารกิจรายวัน แล้วก็ รับ DNA แดง โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของเจ้า glythronax กันดีกว่า ตัวม่วงวิบวับไม่ใช่นะ ตัวนี้โอเค นะครับเป็นตัวม่วงวิบวับตัวล่าสุดเลยนะที่พี่มีนะครับสำหรับเจ้า glythronax นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับเจ้าทีเล็กนะมีกระดองที่หลังแล้วก็ ที่หัวด้วยนะ สำหรับตรงหางก็คล้ายๆกับเจ้า glyptodon ด้วยนะ เป็นปล้องๆเหมือนกันมีเกล็ดนะครับคล้ายๆกับเจ้า glyptodon เนาะ โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับเจ้า glythronax ก็เป็นตัวม่วงวิบวับอีกหนึ่งตัวนะครับที่พี่มีเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ